สวัสดีครับอาจารย์นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับสวัสดีท่านท่านผู้ฟังครับเราไม่เจอกันพักใหญ่คุณวารินนะฮะ
ครับ สบายดีนะครับอาจารย์
สบายดีครับก็เผอิญเมื่อวานนี้เขาเขาปล่อยตัวเอ่ออะไรอ่ะคนต่างด้าวที่ที่ถูกกักตัวที่พม่าสองร้อยกว่าคนใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
รวมกันเบ็ดเสร็จสองรอบมันตั้งสามร้อยคนมั้งนะเอ่อก็ก็เลยถือโอกาสมาพูดเรื่องนี้หลังจากที่เขาถูกกดดัน แต่ผมก็ยังไม่คิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆปัญหาซับซ้อนมาก
อืม
เรื่องเรื่องนี้เราก็ได้ข่าวแล้วเขาเริ่มจะย้ายฐานแล้วเริ่มจะ
ครับ
หาหาถิ่นที่อยู่ใหม่ นะฮะ
อืม อืม
คงคงไม่ง่าย
ครับ
เอ่อ
ออกเสียงแบบจีนยังไงฮะคำนี้ฉาสู่ปันเหรอฮะอาจารย์ยังไงฮะ
ผม ใช่ใช่ อันนั้นน่ะคนพวกแก๊งคนจีนเขาเรียกกันเองแก๊งวันนี้เขาเรียกกันเอง
มันออกเสียงว่ายังไงอะครับ
เอาเอาหมูเอาหมูขึ้นขึ้นเขียงแล้วก็สับนะ
อ๋อ
เอาขึ้นเขียงให้ได้ก่อนแล้วก็สับเนี่ยเป็นที่รู้กันเลยเขา
โอ้โห
เรียกอย่างนั้นเลยนะ คนจีนแก๊งคนจีนเขาเรียกขนานนามกันเองนะฮะเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลย ผมอยากให้ท่านผู้ฟังที่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องเข้าไปฟังไอ้ไอ้พอดพอดแคสต์ของนิตยสาร Economist มีตั้ง
อืม
เจ็ดตอนมั้งโอ้โห
อืม
แต่ละตอนยาวมันสี่สิบนาที สนุกมากสนุกสนานผมฟังไม่หมดอะผมฟังได้สักสองตอนเท่านั้นเองแต่แต่เขาผู้สื่อข่าวผู้หญิงคนนี้เขาเดินทางไปไปที่ต่างๆเลยไปดูให้เห็นกับตาเลยแล้วแล้วคือคุณก็รู้ผู้สื่อข่าวฝรั่งเวลาทำอะไรเนี่ยมันมีเงินอะทำจริง นะ
อืม
ทำจริงผู้สื่อข่าวไทยจน ทำยังไง ไม่ค่อยได้อันนี้น่าสงสารนะโอเค
เออ
เอ่อผมคิดว่าไอ้แก๊ง call center เนี่ยที่มันไม่ได้มีอยู่แต่ชายแดนไทยพม่าหรือไทยเขมรหรือลาว มันมีอยู่ในประเทศเลยนะฮะแล้วมีอยู่ทั่วโลก อันนี้ที่เราต้องเข้าใจเนี่ยตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในฟิลิปปินส์ มันตั้งโดยใครรู้ไหมฮะนายกเทศมนตรีเมืองเล็กๆที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง นะคนก่อตั้งชื่ออลิสกู
อืม
ซึ่งคนเนี้ย เข้าใจว่าเป็นสัญชาติจีนนะแล้วไปแปลงสัญชาติแล้วไปอยู่ในฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นนายกเทศมนตรีตั้ง
อืม อืม
โอ้โหมีตึกคือคือเป็นศูนย์ใหญ่เลยเป็นบ่อนการพนันทั้งทั้ง onsite ออนไลน์ ไอ้ไอ้บ่อนการพนันเรียกว่าโปโก้เนี่ยเข้าใจว่ามีตึกอยู่สามสิบตึก
อืม อืม
สามสิบตึกนี่ก็มันก็พอๆกับไอ้แถวเขมรแถวแถวพม่าใช่ไหม
อืม
อาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำไป
ครับ
เงินผ่านมือยายอลิสเนี่ยนะฮะโอ้โหระหว่างปีหกสองถึงหกเจ็ดเนี่ยเงินผ่านบัญชีของยายคนนี้ สี่ร้อยล้านเหรียญ
อืมอืม
ในประเทศฟิลิปปินส์เลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันไม่ได้
อืม ไม่ใช่ชายแดนด้วย <laughs> ในประเทศเลย
ใช่ไม่ใช่ชายแดนนะฮะไม่ไม่มันไอเดียมันไม่จำเป็นมันอยู่ทุกทุก หัวละแหงอยู่ในคุกก็มีทำได้อยู่ในภัตตาคารอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศมันอยู่ทั่วทุกหัวละแหง อันเนี้ยคือคือประประเด็นใหญ่มากนะ ธุรกิจเนี่ยมันใหญ่เอ่อมันมันเอ่อใหญ่กว่าซ่องโสเภณีใหญ่กว่าอะไรต่างๆเยอะนะเงินจากธุรกิจนี้มันซื้อการคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
ทุกแห่งไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยรวมทั้งจ้างชาวบ้าน ให้มาเป็นกำแพงคุ้มกันเห็นไหมฮะที่จะมาเดินขบวนเดินเลยไอ้เมืองไทยก็เกิดแล้วบ่อนการพนันจำได้ไหมฮะไอ้แถวแถวไอ้ไอ้สวนดุสิตไอ้แถวดุสิตไอ้แถวเขตดุสิตอ่ะมันก็มีบ่อนการพนันสมัยหนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเป็นเป็นคนอารักขาให้เป็นคนช่วยป้องกันให้มันก็ทำแบบเนี้ยมามา มาพักใหญ่แล้วนะในเขมรในลาวในพม่าแก๊งพวกนี้มันเป็นฐานเศรษฐกิจหลักของเมืองที่ไปตั้งอยู่ โอ้โห อย่างอย่างเขมรเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้เป็นประเภทที่ว่าเมืองพวกนี้อยู่ในมือของพวกกบฏ มันอยู่ในมือของอำนาจส่วนกลางของรัฐอ่ะแต่มันเกิดได้ยังไงอ่ะ
อืม
ถูกไหม
อืม
มันมันชัดเจนเลยว่าแก๊งพวกเพราะนั้นแก๊งพวกนี้ผมไม่อยากเรียกว่าแก๊ง call center นะมันเป็นรัฐ call center
อืมอืมอืม
มันสถาปนาเป็นรัฐทั้งเงินทั้งการจ้างงานเครือข่ายกลายเป็นฐานเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของเมือง
เป็น state ละ เป็นรัฐละอืม อืม
มันใหญ่ขนาดนั้นอ่ะเรามันหล่อเลี้ยงคนทั้งเมืองเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาไม่ง่ายครับ นะฮะเอ่อเอ่อเอ่อ ยากมากตัวอย่างของการหลอกลวงทั่วโลกเราดูเราเราเห็นได้ยินแต่ข่าวเมืองไทย แต่ตัวอย่างในทั่วโลกเนี่ยแล้วผมอยากจะให้เราทำเรื่องพวกนี้ในต่างประเทศเนี่ยเราเข้าไปในเว็บไซต์มันจะมีข้อมูลเรื่องพวกนี้ในต่างประเทศเยอะแยะไปหมดว่าว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงแล้วเมืองไทยน่าจะมีการทำข้อมูลพวกนี้ให้คนไทยรู้นะเอ่อเอ่อใน เศรษฐีนีฝรั่งเศสคนหนึ่งถูกหลอกว่ากำลังติดต่อกับใครรู้ฮะดาราหนังดังแบรดพิตต์
เอาแบรดพิตต์ตอนนี้เป็นข่าวมาพักหนึ่งละอืม
ใช่
เออ
โอ้โหเสียเงินไปหลายแสน
อันนี้ romance scam เออ
ใช่
เอออ่า romance scam
แต่ romance scam
อืม
นะฮะแม้กระทั่งใน LinkedIn มันเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มสำหรับพวก
นักธุรกิจเลยอ่ะอืม
วิชาชีพต่างๆใช่ไหม นักวิชาการเลยต่างๆนี่แหละ
ดู professional สุดแล้ว
นี่แหละตัวนี่แหละเป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่มันใช้หลอกได้
LinkedIn เนี่ยนะฮะ
ใช่
โอ้โห
ประกอบกันเนี่ย เอ่อโอ้โหไอคนคนหนึ่งที่ถูกหลอกเนี่ยชื่อเอ็ดการ์เป็นพนักงานบริษัทซอฟต์แวร์ในแคนาดา ได้รับการติดต่อจากคนผู้หญิงชื่อลิต้าลิต้าเนี่ยทำงานในบอกว่าทำงานในบริษัทที่ปรึกษาในสิงคโปร์
อืม อืม อืม
ก็คุยกันพักใหญ่ บน LinkedIn พอคุยกันรู้จักกันแล้วยาลิต้าก็สอนบอกว่าเออมาเทรดคริปโตสิ
อีก มาเป็น pattern เดียวกันหมดเลย
อ่า pattern เดียวกันเทรดคริปโตแล้วได้กำไรสิพอได้กำไรก็ก็ก็หลอกให้ให้ให้เพิ่มเงินไปเรื่อยๆก็เพิ่มเงิน
เพิ่มไปเรื่อยๆอืม
เสร็จแล้วสักวันหนึ่งพอพอมารู้ตัวมันจะเบิกเงินเบิกเบิกไม่ได้ถึงมารู้ตัวอ่ะอันนี้นี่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 ตัวอย่างเสียเงินไปไม่มากอ่ะเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง
อืม อืม โอ้โหกี่ล้านล่ะนั่น
ไม่มากไม่มาก
มา
เอ่อ ในพอดแคสต์เนี่ยคนอเมริกันคนหนึ่งชายอเมริกันที่มินนิโซตา เจอเข้าไป เก้าจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โห
แล้วก็ธนาคารท้องถิ่นในแคนซัสล้มละลายเพราะผู้จัดการ ต้องถูกหลอกแล้วก็เลยต้องไปยักยอกเงินของแบงก์สี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ
อืม อืม
มันมันหลอกกันมโหฬารนักศึกษาปริญญาเอกวิชาอะไรรู้ไหมฮะวิชาอะไรไม่รู้แล้ววิชาที่เจ็บมาก Neuroscience
อืมโอ้โห
ประสาทวิทยาซึ่งน่าจะต้องฉลาดมากใช่ไหม
แต่กลายเป็นเหยื่อ
ถูกหลอก กลายเป็นเหยื่อ ตกลงโอ้โหฉลาดไม่ฉลาดโดนหมด นะฮะมูลค่าความเสียหาย
มันคือความโลภอาจารย์ ไม่เกี่ยวกับความฉลาดไม่ฉลาดแต่ผมว่ายิ่งถ้าเกิดเป็นลงทุนอย่างเงี้ยมันความโลภมาล่อ
เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้มันมาจากอะไรบ้าง
อืมอืม
และสื่อ Communication Today เนี่ยรายงานว่าปีหกเจ็ดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าของธุรกิจเนี่ยไอ้แก๊ง call center อะไรเนี่ยนะ ไอ้ไอ้ไอ้ digital scam เนี่ย
อืม
หนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่แต่นิตยสาร Economist บอกว่าสักห้าแสนล้านเหรียญมันประมาณการก็อยู่ประมาณห้าแสนถึงหนึ่งล้านล้านเหรียญคนอเมริกันสูญเสียเงินโดยเฉลี่ยต่อครั้งนะ สามพันห้าร้อย เหรียญ
อืม
ต่อคนต่อครั้งสูงเป็นสองเท่าของคนยุโรปกับคนจีนโอ้โห ไม่ใช่จะบอกคนไทย เอากันจริงๆจังการสำรวจคน ห้าหมื่นแปดพัน คนทั่วโลก นะฮะมีการสำรวจพบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีประสบการณ์กับไอ้แก๊งพวกนี้ นะฮะในกลุ่มอาชญากรที่สำคัญมาจากจีนอันนี้มันถูกขับไล่ออกมาก็เลยมาตั้งศูนย์ในเซาในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอังกฤษ
อืม
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในอังกฤษนี่แปลก เขาหลอกผู้ใหญ่
อืม
มากกว่าหลอกมากกว่าหลอกคนแก่เขาหลอกคนคนวัยวัยวัยรุ่น
ไปทำงานอืม
วัยทำงานนะฮะส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นหลอกไปลงทุนหลอกเรื่องซื้อขายของนะสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า
มีประสบการณ์แล้วในจำนวนคนทำงานในธุรกิจเนี้ยธุรกิจนี้มีทั่วโลกเนี่ยประมาณการกันว่ามีคนทำงานเท่าไหร่นะหนึ่งจุดห้าล้านคนเองนะ
อืม
ทั่วโลกแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านคนเนี่ยเฉพาะในเขมรลาวพม่าปาเข้าไป สองแสนห้าหมื่น
อืมอืม
ทั้งหลอกทั้งอะไรต่างๆในจำนวนนี้เนี่ย
อืม
ยู เอ็น คาดว่า หนึ่งแสน คนที่ทำงานในเขมรเนี่ยถูกหลอกมา
อืม
เฉพาะในเขมรเนี่ย หนึ่งแสน คนเนี่ยถูกหลอก
อืม
ทุนของ call center ใน Southeast Asia ในตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเอ่อไม่ใช่ขอโทษเฉพาะในเขมรเขาเชื่อว่ามันตกตุตุทุทุนนะ เอ่อสองล้านล้านเหรียญสหรัฐ ทุนนะ
อืม
ตึกตักอะไรต่างๆรวมเป็นเสร็จ
ครับครับ
ทำไมธุรกิจพวกนี้เลวร้ายกว่าธุรกิจค้ายาเสพติด โอ้เลวร้ายกว่ากว้างขวางกว่าซับซ้อนกว่าขนาดธุรกิจใหญ่กว่าขอบเขตเยอะกว่านะเพราะทุกคนมีโอกาสตกเป็นเหยื่อยาเสพติดมันเฉพาะคนติดยาใช่ไหมครับ
อ่าครับ
แต่คุณกับผมเนี่ยผมยังโดนแหละเมื่อสองปีที่แล้วโดนโดนโทรหลอก
ผมก็โดน
ทุกวันนี้ก็จะมีมีเข้ามาทุกวัน
ผมก็โดนแต่ผม อืม
ถ้าถ้าผมถ้าผมไม่อัปเดตไอ้ไอ้ไอ้ who's call เดี๋ยวก็จะมาละ
อืม
นะฮะโอเคเอ่อมันมาจากอะไรบ้าง
นี่ผมก็ลองแบบว่าเขาไปคุยเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะฮะ
ถูกต้อง หนึ่งความกลัว
เพื่อจะได้รู้ทริค <laughs> สุดท้ายก็ไม่ลงทุนฮะอืม
ใช่ธุรกิจเนี่ยเนี่ยมัน เหยื่อเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรบ้างหนึ่งกลัว
อืม
ก็กลัวคดีกลัวอะไรก็แล้วแต่สองเหงา
อ่าเหงา
หลงเสน่ห์คนหล่อ คนสวย <laughs> ลูกโอ้โหขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ใน Facebook ในอะไรต่างๆมีรูปที่จะมาขอเป็นเฟรนด์เนี่ยทั้งหล่อทั้งสวยเยอะไปหมดละ
ซึ่งมันหาได้ไม่ยากนะฮะคือเขาไป
ใช่
เอารูปจากใครมาก็ได้แล้วไปปลอมให้เขาแล้วก็เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
เออ
สามโลก
เออ
คุณฉลาดจริงๆเนี่ย neuroscience พี เอช ดีแต่คุณโลภ
แต่โลภ
สี่คุณเศร้าโศก
อ๋อ depressed อืม
นะ ห้าคุณเบื่อหน่าย
อืม boredom
นะฮะเอ่อหกคุณกำลังเดือดร้อนเรื่องต่างๆเดือดร้อนติดคดีเป็นหนี้สิน
อ่าฮะ
ต่อไปรู้ไม่เท่าทันเชื่อคนง่าย โอ้โหมันเยอะไปหมด
โอ้โห นี่มันทุก
คนกลุ่มพวกนี้
คนเลยอาจารย์ นี่คือ human nature เนี่ย
ใช่ มันหากินกับ human nature มันถึงได้ใหญ่โตกว่าไอ้ธุรกิจยาเสพติดธุรกิจยาเสพติดเนี่ยโอเคในแง่ผู้ร้ายเนี่ยเป็นใครก็ได้เผอิญมันโชคร้ายที่ไอ้จีนมาถูกอัปเปหิไอ้พวกจีนเทามาถูกอัปเปหิออกมาจากประเทศจีนมันเลยมาสร้างปัญหาถ้าไม่งั้นมันก็สร้างปัญหาในเมืองจีนแล้วสังเกตดูคนที่มันเอาไปเนี่ยที่ที่เหยื่อที่ที่มันเอาไปทำงาน
อืม อืม
จะพูดสองภาษามันเน้นสองภาษา คืออะไรฮะ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะนี่มันตลาดจีนมันตลาดใหญ่ ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคเอ่อเพราะฉะนั้นผู้ร้ายเป็นใครก็ได้ นะฮะเอ่อทุกประเทศมันผู้ร้ายเกิดใหม่ทุกวัน หาเงินง่ายอ่ะ
อืม
คุณไม่ต้องขนยาเสพติดข้ามแดนอ่ะคุณไม่เสี่ยงถูกจับอ่ะคุณอยู่ในที่
ออนไลน์หมด
เออคุณอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะ ใช่ไหมฮะ คนจับคุณไม่ได้อ่ะ
เออ
เออ แล้วแล้วตายแล้วธุรกิจนี้อยู่นอกอาละทีนี้ธุรกิจเนี่ยที่ที่ที่มันสำคัญก็คือว่ามันแตกต่างก็คือหนึ่งมันเป็นใครก็ได้ใช่ไหมเอ่อแล้วมันก็หากินจากไอ้คนที่เอ่อเมื่อกี้เราว่าหกเจ็ดประการต่อไปธุรกิจนี้อยู่นอกเงื้อมมือกฎหมาย ต่างจากธุรกิจยาเสพติดเพราะที่ตั้งมันอยู่ตรงไหนก็ได้ ถูกไหม
อืมอืมอืม
อ่า อันนี้เป็นเรื่องใช้เงินถ้าใช้เงินไอ้ซื้อการคุ้มครองทางการเมืองเนี่ยโอ้โหมันดีกับยาเสพติดเยอะคนไม่รู้สึกว่ามันเอ่อพวกข้าราชการที่ที่ขายตัวไม่รู้สึกว่ามันเดือดร้อนเท่ายาเสพติดอ่ะ
อ่า
ถูกไหมอ่าต่อไป มันอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมันไม่มีสายบังคับบัญชานะ
เออ
โอ้มันเป็นอะไรฮะเป็นเรียกเราเป็น gig
สาวตัวได้ยากสาวตัววงการได้ยาก
gig economy
อ่า
โอ้ลักษณะมันเป็น gig economy คืออะไรมันเป็นระบบเศรษฐกิจแบบอิสระรับจ้างเสร็จแล้วเป็นเรื่องๆจบแล้วจบไป เป็น gig economy เป็นใต้ดินทีนี้ gig economy มันเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายแต่ละกลุ่มมันเป็น profit center กลุ่มใครกลุ่มมันมันมีกลุ่มอะไรบ้างฮะกลุ่มหนึ่งเชื่อเก่งในเรื่องการหยอกหลอกเหยื่อ อีกกลุ่มหนึ่งเอ่อเอ่อเชี่ยวชาญในการหลอกด้วยเสน่หา
อืมอืม
อีกกลุ่มหนึ่งเก่งในเรื่องหลอกให้มาลงในคริปโตอ้าวมันต้องมีความรู้คริปโตสิมันมีคู่มันทำคู่มือกันเป็นเป็นเป็น
อืม เป็นเรื่องเป็นราวเลยอาจารย์
เรื่อง อ้าวอีกกลุ่มหนึ่งเก่งเรื่องฟอกเงิน อ่ะได้เงินมาแล้วต้องฟอกเงินทำคริปโตอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งทรมานคนให้ยอมทำงาน
อืม อื
โอ้มันมันมันต่างคนต่างมันไม่มีสายบังคับบัญชาหรอกอีกกลุ่มหนึ่งพาคนข้ามแดน
ม อืม
อ๋อได้เป็น job job อ่ะ
อืม
มันมันมันรับเป็น job job อ่ะค่าค่าหัวค่าอะไรต่างๆที่หนึ่งมันคุ้มอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็น gig economy ได้ดีนะไม่มีสายบังคับบัญชา
กิกแบบกิกะไบต์อย่างเงี้ยเหรอฮะ
คุณจับ
จี ไอ จี อย่างเงี้ยเหรออาจารย์
จี ไอ จี นี่แหละ gig economy นี่แหละ
กิก อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะมันมันเป็นเป็นเศรษฐกิจรับจ้างอิสระ
อืม ก็เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลเนอะมันก็อยู่บนโลกดิจิทัลเป็น
รับจ้างแล้วก็จบไป ใช่
gig economy อืม
ใช่แล้วเป็นใต้ดิน
ไม่ไม่ใช่กิ๊กในความหมายแบบกิ๊กมีกิ๊กไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ gig แบบ gig แบบงานอิสระ
อ่า
อ่าโอเคต
gig economy
กลงตกลงมันแตกต่างจากธุรกิจยาเสพติด
อืม
เอ่อแล้วมันเก่งตรงนี้
โอ้ยาเสพติดดูเล็กไปเลยฮะ
เล็กไปเลยฮะ
อืม
มันเป็นเซียนในการสร้างนวัตกรรมในการหลอกลวง
อืม
โอ้โหมันเซียนยังไงมันใช้มาแวร์ชั้นสูงในการไปเก็บเกี่ยวข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัทของธุรกิจต่างๆมันตอนนี้มันใช้
อ่าฮะ อ่าฮะ
มัน online marketplace ในนี่ใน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 ฝรั่งในอังกฤษในอะไรต่างๆก็ออนไลน์เยอะไปหมดเลย
อืม
นะฮะมันใช้ เอ ไอ เสียงสิบห้าวินี่อย่าไปคุยกับมันนะสิบห้าวิมันได้เสียงมามันเอาไปใช้หลอกเพื่อนฝูงของเราได้เลย
อืม อืม
ดูเหมือนรูปนะฮะมันใช้วิธีทรมาน มันใช้คริปโตเคลื่อนย้ายเงินได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งเปิดเสรีคริปโตมันก็ไปเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างจากธุรกิจจากธุรกิจไอ้ค้ายาเสพติดรูปแบบการหลอกลวงโอ้โหในแต่ละประเทศรูปแบบไม่เหมือนกัน
อืม
นะในอเมริกาเนี่ยนะฮะรูปแบบที่ฮิตที่สุดเนี่ยมันมีห้ารูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือเอาหมูขึ้นเขียงเอาหมูขึ้นเขียงหลอกให้เหยื่อลงทุนในเงินคริปโตอันนี้เป็นศัพท์โดยเฉพาะเลยตรงเนี้ยหมูขึ้นเขียง นะไอ้ที่เรียกว่าชาโจแพนเนี่ย ชาโจแพนนะฮะ
อืม
รูปแบบที่สองคือมีข้อความอันนี้คล้ายๆเมืองไทยจะจากธนาคารว่าเหยื่อมีปัญหาเรื่องบัญชีเรื่องอะไรต่างๆหลอกให้ยืนยันทำธุรกรรมนี่เราก็รู้อยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
นะรูปแบบต่อไปใช้ เอ ไอ หลอกใช้เสียงใช้ดิจิทัลมาจากเพื่อนฝูงมาจากอะไรก็ตามไป
ดีเฟก อืม
รูปรูปแบบต่อไปที่สี่อันนี้รูปแบบที่ฮิตในอเมริกาหลอกให้หาหลอกคนหางานทำ
อ่า
อ่า รูปแบบต่อไปมันเรียกว่า second เป็น scam ทุติยภูมิเป็นการหลอกทุติยภูมิคือหลอกเหยื่อที่กำลังมีปัญหาทางการเงินคนกลุ่มนี้เปราะบางและหลอกง่ายที่สุด
อืม อืม อืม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 ร้อนเงิน
อ่านี่นี่ ในอเมริกาในอังกฤษอ่าในอังกฤษโอ้ในอังกฤษนี่เอ่อหลอกนะฮะเขาบอกว่าการหลอกลวงออนไลน์นี่เพิ่มเร็วที่สุดนะเอ่อและผู้ใหญ่เนี่ยเอ่อผู้ใหญ่จะถูกหลอกมากกลุ่มเป้าหมายในอังกฤษเนี่ยอายุสิบแปดถึงยี่สิบสี่ปีเนี่ยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะถูกไอ้พวกแก๊งพวกนี้ติดต่ออยู่ตลอดเวลา
อืม
และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียเงิน
อืมอืม
หรือรู้จักเพื่อนหรือมีเพื่อนที่เสียเงิน
อ่าฮะ
คนสูงอายุไม่ค่อยถูกหลอกในอังกฤษถูกหลอกน้อยเพราะว่าไอ้คนกลุ่มที่มีสตังค์ที่ที่ที่จะถูกหลอกง่ายเพราะส่วนใหญ่หลอกออนไลน์
อืม
ส่วนใหญ่ใช้โซเชียลมีเดีย marketplace ซื้อขายของออนไลน์
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้เป็นรูปแบบหลักแล้วในอังกฤษในกลุ่มเป้าหมายคือคนอายุ
อ่า
สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายคนกลุ่มนี้เอ่อพอโดนโฆษณาโดนอะไรต่างๆถูกหลอกนะฮะรูปแบบที่โตเร็วที่สุดในอังกฤษนะฮะเอ่อ ในปีที่ผ่านมาพัสดุปลอม
อืม
อ่าอันนี้เราก็เจอละเราเจอเป็นประจำนะฮะเอ่อโซเชียลมีเดีย
อืม อ่า
marketplace พัสดุปลอมนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ Marketplace หลอกขายของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ เอ ไอ เรียนเรียนเสียงบ้านเราอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศพัฒนาแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะหลอกเนียนขึ้นหลอกเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติที่กำลังเดือดร้อน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลอกขายตั๋วคอนเสิร์ตขายตั๋วกีฬาที่ไม่มีจริง เยอะเพราะประเทศพวกนี้เขาจะดูคอนเสิร์ตดูกีฬา
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
หลอกว่ารัฐมีโครงการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มี
อืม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 
ตอนที่รัฐ มาช่วยเหลือหลอกว่าจะได้เงินภาษีคืน
อ่าอ่าโอ้ อืม
สารพัดหลอก
ตามไม่ทันละ
ตามไม่ทันฮะ พอดูอย่างนี้ของเราเนี่ยเอ่อบอกว่าเอ่อเพลินมีการสัมมนาเมื่อเร็วๆนี้บอกมีคนไทยสามสิบหกล้านคนเนี่ยเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อจะตกเป็นเหยื่อ นะฮะแล้วแล้วแล้วก็มีมีมีรายงานเรื่องพวกนี้เอ่อผมผมไม่ลงรายละเอียดละแต่แต่แต่มีการหลอกเรื่องพวกนี้เยอะพอสมควรเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเรื่องเอ่อเอ่อหลอกไอ้ไอ้เรื่องเอ่อการหางานทำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเวลานี้มันมีศูนย์ประสานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์แห่งชาติแล้วเขาตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ยที่เรียกว่าไทยเสิร์ตเนี่ย ซี อี อาร์ ที เนี่ยขึ้นมารายงานเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าอยากให้ให้ให้เข้าไปดูเขาบอกว่า online scam ที่เขาเรียก task scam คือคือเรื่องให้ทำทำทำเกมหรือทำเล่นอะไรต่างๆแล้วได้แต้มได้อะไรต่างๆไปด้วยเขาบอกอันนี้โตเร็วที่สุด
แอส งาน
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา
อืม
เห็นไหมรูปแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยโอเคภาคธุรกิจก็มีในอเมริกานี่โอ้โหถ้าสำรวจบริษัทธุรกิจในอเมริกาก็ส่วนใหญ่จะถูกหลอกพวกบริษัททำธุรกิจเนี่ยก็ก็จะหลอกเนี่ยเขาบอก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ทำสำรวจในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถูกหลอก ทางไซเบอร์แล้วเพิ่มเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ววิธีหลอกเนี่ยหลอกส่ง business email ใช้ใช้
อืม
ส่ง business email ไปแล้วลักษณะการหลอกก็คือหลอกเป็นคนขายสินค้าเป็น vendor
อื ม
หรือหลอกว่าจะมีการโอนเงินหลอกเรื่องการโอนเงินออนไลน์ อันนี้ออกหลอกกลุ่มธุรกิจเลยนะ
อืมอืม
บริษัทต่างๆเลยนะ ทีนี้ทางออกโอ้ยากครับ
อืม อืม
ใช่ไหมรัฐต้องสร้างเครือข่ายการทำงานโดยร่วมมือกันทุกฝ่าย ตำรวจไซเบอร์
อืม
ตรวจคนเข้าเมืองธนาคารคริปโต exchange internet provider บริษัท telecom social media platform e-commerce สิงคโปร์เนี่ยทำตัวอย่างที่ดีไม่ต้องเป็นศูนย์ใหญ่แต่ต้องเอาคนกลุ่มนี้มาร่วมมือทำงานร่วมกันเรา เรายังไม่ได้ทำถึงขนาดสิงคโปร์ผมก็คิดว่าเราเราใช้วิธีกดดันร่วมกับจีนอันนั้นโอเคแล้วล่ะแต่ว่าเรื่องศูนย์พวกนี้มันต้องทำงานคือมันต้องอยู่ในที่เดียวกันเลยมีพนักงานมานั่งอยู่ที่เดียวกันพอโทรแจ้งมาพัวเนี่ย
อืม อืม
ธนาคารก็จัดการเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ระงับไอ้ธุรกรรมเลยอะไรเงี้ยสิงคโปร์ก็โอ้โหเขาเจอหนักนะสิงคโปร์
อืม อืมอืมอืม
เออเขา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 เจอหนักมากนะฮะเอ่อแก๊ง call center ที่ประสบปัญหาการตัดไฟเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวก็ย้ายฐาน ก็หาทางแล้วแล้วเดี๋ยวก็สร้างไอ้นั่นได้ไอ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 ้โซล่า
เออ
ใช่ไหมมัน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 มีวิธีแก้ปัญหานะฮะเอ่อ
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่า
ใช่มันมันมันไม่ใช่ต้นเหตุล่ะมันต้องไปที่ต้นเหตุเอ่อแก๊งพวกนี้มันเหมือนไวรัสอ่ะมันไม่มียารักษา
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมมันกลายพันธุ์ปรับตัวเร็วอีกเก่งอีก
อืม
โอ้โหเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยเป็นงานต่อเนื่องเป็นงานที่ผมคิดว่าไม่ใช่ร่วมมือกับคือการร่วมมือกับรัฐบาลประเทศต่างๆสำคัญแล้วอเมริกากับจีนก็ต้องร่วมกันนะจะทะเลาะกัน
ครับ ครับ
แล้วรัฐบาลไทยก็ต้องร่วมมือกับรัฐบาลประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยมีการตั้งศูนย์ขึ้นมาถูกแล้วนะ
แล้ว สำคัญสุดเลยคือประชากรหรือพลเมืองก็ต้องมี Digital Literacy ด้วยครับอาจารย์
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่
เพราะเราเป็นเหยื่อไงถูกไหมฮะ
แล้วเราต้อง แล้วเราต้องเราต้องต้องออกมาตลอดเวลาว่ารูปแบบมันเปลี่ยนแบบนี้นะ
ใช่
แบบนี้นะให้ให้ให้ขึ้นขึ้นเว็บให้คนเห็น
รู้เท่าทัน
นะฮะ
อืม
มันต้องช่วยกันล่ะมันมันอาศัยรัฐอ่ะ
อืม ไม่ได้
ได้เพียงอย่างเดียวไม่ไม่สำเร็จหรอก
ไม่ทัน
มันเป็นเรื่องระยะยาว
ครับใช่ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ ได้ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ